เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาปู่07วันพุธที่5 มิถุนายน 2567เมื่อวันจันทร์ที่3ลาวพัฒนา3ตัวบนมันออก399 2ตัวล่างก็คือ13ทุกงวดปู่ก็เคยให้เลขเบิ้ลเนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็บ่ให้ เขาตะเลขวิ่ง เลขมันออก99เขาตะเลขวิ่ง9กับ7เน้นที่9เขาที่9ส่วนจับปูจับคู่น่ะมันบ่มี99เนาะพี่น้องมีแต่92 93 94ของปู่07เขาเลขวิ่งลูดเนาะพี่น้องถ้าเฮาลูดเอาเฮาก็ได้ เฮาลูดเอา เอา แจ้งข่าว FC พี่น้องเฮา สำนักใดอาจารย์ใดบ่ได้ลงเข้าไปเบิ่งในกลุ่มใดเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งในกลุ่มใดแอดจะลงให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักในกลุ่ม เพราะว่า เวลามันก็บ่หลายเนาะพี่น้อง ของปู่ขุนยังบ่มาเด้อพี่น้องเด้อปู่ขุนยังบ่ส่งมาให้อยู่ ของปู่ขุน ปู่ขุนยังบ่ส่งมาให้อยู่ เลขปู่ขุนนั่นเข้า ตัวร่องเข้า13เข้า13ตรงๆของปู่ขุน ปู่ยังบ่ส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ปู07พี่น้องเขียนผิด เราเลี้ยงปูแล้วว่าปูขุนยังพันได้มา ไปเขียนปูขุนบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ปูขุนยังบ่ส่งมาให้แล้วไปเขียนปูขุนล่ะ ปู07ค่อยแม่น วิ่งลูดบนล่าง1 5วิ่งลูดบนล่าง1กับ5ปูเน้นให้ที่1เน้นที่1ส่วนจับคู่บนล่าง19 59 69 10 50 60 1 1 51 61 บนล่าง ส่วนตัวเน้นก็เน้นติดหนึ่งเลยพี่น้อง เพราะว่าเลขวิ่งปู่เน้นที่หนึ่ง แต่ว่ารูดหนึ่งโลดพี่น้อง เน้นที่หนึ่งรูดหนึ่งเลย มันบ่ชัดเจน อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ กลับมาเบิ่งลายมือของปู่ตัวน้อยหน่อยนะ ปู่ 07 1 กับ 5 วิ่ง 1 กับ 5 19 10 แล้วก็ 11 59 50 51 69 60 61 ปู่ 07 นี่แหละพี่น้อง ตัวหนังสือน้อยหน่อย ตัวหนังสือปู่ 07 เอาแคปเอาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง วิ่งรูด 1 กับ 5 เน้นที่ 1 ส่วนจับคู่ก็คือ 19 59 69 10 50 60 11 15 เอ้ย 11 51 61 เน้นติดหนึ่งได้อพี่น้องได้อ เน้นติดหนึ่ง ให้ว่าพี่น้องรูดเอาโลด รูดหนึ่ง อ่ะ แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านไป ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ 07 หลายๆ ครับผม ที่ให้แนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮามันหมานเฮงๆ ปังๆ กันมื้อแลงนี่ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม